Welcome to Thai Town!
เราก็ต้องปิดตามกติกาที่เขาวางไว้นะคะ แล้วเราก็เพิ่งมาเปิดเมื่อเดือนที่แล้วที่ผ่านมา ปิดไป1ปีพี่ก็เป็นคนขยันนะ พี่เป็นคนไม่อยู่เฉย พี่ก็ทำน้ำพริกแจกบ้างต้มไข่ทำไข่เค็มแจก ในสังคมส่วนรวมนะคะ เพราะว่าพี่เป็นคนขยันนะคะ สวัสดีค่ะวรนุชบุญประกอบนะคะเจ้าของร้านนวดนุชนวดไทยนะคะ ก็เป็นร้านนวดแรกเริ่มนะคะของอเมริกานะคะ จัดตั้งมาคศ 2000 แล้วก็คิดว่าจะพยุงร้านนวดไทยให้เป็นเอกลักษณ์พิเศษพิเศษที่สุดของร้านนวดนวดไทยก็คือเป็นร้าน Foot Reflexology นะคะ Foot Massage ซึ่งเราเป็น original จริง ๆ นะคะ ที่นั่งเราก็สั่งมาจากโดยตรงจากประเทศไทยเลยนะคะ แล้วก็หมอนวดเราก็ตรงมาจากเมืองไทยก็คือเรียนมาตรงนี้โดยตรงนะคะ แล้วเป็นอาจารย์สอนด้วยนะคะ เรื่องของ foot massage นะคะ ยังไงก็คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเท้านะคะ เท้าบวมหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ที่นี่นะคะ number one การันตีค่ะ เรื่อง foot massage นะคะ ถ้า ลูกค้ามีปัญหาเกี่ยวกับ full body นะคะ นอนไม่หลับพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ หาหมอแล้วอะไรก็ไม่ดีขึ้นนะคะ โดยเฉพาะคนที่เป็นเบาหวานนะคะ นวดเท้าเนี่ยช่วยได้มากค่ะ กรณีเท้าบวมหรืออะไรนะคะ ที่นี่ สุดยอดค่ะ 80%จะเป็นคนขาวนะคะ เป็นอเมริกันนะคะ เขาจะชอบที่นี่เพราะว่าที่นี่เรามีแช่เท้านะคะ แช่เท้า แล้วก็บรรยากาศของร้านก็เหมือนว่าได้ไปประเทศไทยนะคะ หมอของเราทุกคนมีใบอนุญาตนวดนะคะ แล้วก็เรียนมาโดยตรงนะคะ รับรองได้เลยว่ามาร้านนวดแล้วจะไม่ผิดหวังนะคะ ทุกนวดนะคะ ขออย่างเดียว appointment มานิดนึงนะคะเรามี outdoor นะคะ ข้างหลังซึ่งนวดในสวนนะคะ แล้วก็เราก็คิดราคา ปกตินะคะ ซึ่งแต่ได้เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะคะ คุณจะได้รับในสิ่งที่ พอใจและถูกใจที่สุดคุ้มกับเงินที่จ่ายนะคะ 5134 Hollywood Boulevard 11 โมงเช้าถึงนัดสุดท้ายคือ 7 โมงนะคะขานวดไทยcombination ค่ะ แล้วก็ deep tissue Swedish massage ซึ่งของเรานี่เป็นร้าน the best ของ foot massage นะคะ